สุนทรพจน์ข่าว สถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างไทย กัมพูชากลับมาร้อนแรงอีกครั้ง หลังนายกรัฐมนตรีกัมพูชาฮุน มาเนตส่งสัญญาเดินหน้าทางกฎหมายกรณีข้อพิพาทการถือครองที่ดินบริเวณชายแดน ซึ่งฝ่ายกัมพูชาอ้างว่าถูกไทย ใช้อำนาจรัฐเข้ายึดครองโดยไม่เป็นธรรมความเคลื่อนไหวดังกล่าวถูกมองว่าเป็นการล้างไพ่ใหม่ ในเกมการทูตและความมั่นคงที่อาจส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ ระดับรัฐต่อรัฐอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ด้านฝั่งไทยกระทรวงการต่างประเทศและฝ่ายความมั่นคงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด โดยสีหศักดิ์ พงษ์เกตแก้วอดีต รัฐมนตรี และนักการทูตอาวุโสออกมาเตือนให้ทุกฝ่ายใช้ความระมัดระวังในการสื่อสาร โดยเฉพาะถ้อยคำที่อาจถูกตีความว่าเป็นการยั่วยุหรือบ่อนทำลายความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ พร้อมย้ำว่าไทยยึดหลักกฎหมายระหว่างประเทศและกลไกทวิภาคีในการแก้ไขปัญหา นักวิเคราะห์มองว่าประเด็นดังกล่าว ไม่เพียงเป็นข้อพิพาทด้านที่ดินเท่านั้นแต่ยังสะท้อนยุทธศาสตร์ ทางการเมือง และแรงกดดันภายในของทั้งสองประเทศ การเดินเกมต่อจากนี้จึงต้องอาศัยความสุขุมรอบคอบ และการทูตเชิงสร้างสรรค์เพื่อหลีกเลี่ยง ไม่ให้ความขัดแย้งลุกลามกระทบเสถียรภาพในภูมิภาค กุญแจคีโนต3ประเด็นสำคัญ กัมพูชาส่งสัญญาณใช้กระบวนการกฎหมายระหว่างประเทศ กรณีข้อพิพาทที่ดินชายแดนกับไทย ฝ่ายไทยเตือนให้ระวังถ้อยคำและท่าทีทางการเมือง เพื่อไม่ให้บานปลายเป็นความขัดแย้งทางการทูต นักวิชาการชี้เป็นเกมการเมือง และความมั่นคงระดับภูมิภาคที่ต้องจัดการด้วยความรอบคอบ